ท่านอาจารย์จิงชิง กล่าวอย่างถ่อมตนว่า ท่านอาจารย์คงอิน การเรียนพระพุทธศาสนาบางครั้ง ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจ บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับโอกาส ผมสามารถเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ไม่ใช่เพราะผมเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ผมรู้สึกขอบคุณโอกาสเหล่านั้นเป็นส่วนใหญ่ หากท่านอาจารย์คงอินมีโอกาสได้สัมผัสด้วยตนเอง ท่านจะต้องมีความเข้าใจลึกซึ้งกว่าผมอย่างแน่นอนสำหรับคนทั่วไป พระพุทธศาสนาคือคัมภีร์สำหรับพระภิกษุสงฆ์คือคำสอน และสำหรับผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาคือแนวทางปฏิบัติ บางสิ่งไม่อาจตีความได้ หากไม่บรรลุถึงระดับที่คู่ควร เหมือนกับข่าวกรองที่ซ่อนไว้ในบทความหนังสือพิมพ์ช่วงสงครามสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ มันก็เป็นแค่บทความ มีเพียงผู้ที่เชี่ยวชาญรหัสการสื่อสารเฉพาะเท่านั้น จึงจะมองเห็นแก่นแท้ของบทความได้ พระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน หลังจากจิงชิงบรรลุธรรมแล้ว เขาได้หวนกลับไปอ่านคัมภีร์ และเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คงอินไม่เคยบรรลุธรรม ดังนั้นแม้จะอ่านคัมภีร์เหล่านั้นมาตลอดชีวิต เขาก็คงไม่สามารถเข้าใจในระดับเดียวกับจิงชิงได้ อาจารย์คงอินอดถอนหายใจไม่ได้ในวินาทีนี้ ถึงแม้คำว่า โอกาส จะฟังดูเรียบง่าย แต่หลายคนกลับพบว่ามันยากที่จะพบเจอมันไปตลอดชีวิต โดยเฉพาะโอกาสอันยิ่งใหญ่เช่นของอาจารย์จิงชิง ยากที่จะพบเจอแม้แต่หนึ่งในล้านคน ฉันจะกล้าหวังได้อย่างไร อาจารย์จิงชิงตกตะลึง คำอธิบายของเขาเกี่ยวกับโอกาสของเขาเป็นแนวคิดที่คลุมเครือมาก แทบจะเหมือนโชคเลย อย่างไรก็ตามคำพูดของอาจารย์คงอินดูเหมือนจะเปิดเผยข้อความบางอย่าง นั่นคือ เขาตระหนักดีว่าโอกาสของเขาคืออะไร ขณะที่เขาตกตะลึง เขาก็คิดขึ้นมาทันทีว่า แม้ว่าอาจารย์คงอินเองจะไม่ได้บรรลุการตรัสรู้แล้วก็ตาม บางทีเขาอาจได้พบกับใครบางคนที่บรรลุการตรัสรู้แล้วก็ได้ เขาจึงคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อาจารย์คงอินดูเหมือนจะรู้ว่าพระผู้น่าสงสารคนนี้กำลังพูดถึงอะไร หมายความว่าอย่างไรกันแน่ แน่นอน คงอินยิ้มเล็กน้อย โบกมือให้ศิษย์อาวุโสที่อยู่รอบๆตัวเขา และพูดอย่างเหนื่อยล้า พวกเจ้าลงไปเถอะ ข้าต้องการคุยกับอาจารย์จิงชิงจามลำพังสักสองสามคำ ศิษย์หลายคนรีบประสานมือกัน และพูดพร้อมกันว่าศิษย์ทั้งหลายจงเชื่อฟังคำสั่งของท่าน หลังจากพูดอย่างนั้น คนหลายคนก็ยืนขึ้นพร้อมกัน และออกจากห้องโถงหลักอย่างรวดเร็ว ในห้องโถงหลักเหลือเพียงนักเวทสองคน คือคงอินและจิงชิง คงอินกล่าวด้วยแววตาโหยหา ในช่วงไม่กี่ทศวรรษแรกของชีวิตข้า เหมือนปีศาจที่แสวงหาการตรัสรู้อย่างบ้าคลั่ง แต่ข้าไม่เคยพบโอกาสเช่นนั้น และไม่อาจเปิดประตูสู่โลกใหม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปข้าตระหนักว่าข้าถูกกำหนดให้ไม่มีโอกาสอันสูงส่งนั้นในชีวิตนี้ หลังจากกล่าวจบแล้ว ท่านก็ยิ้มและกล่าวว่า อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าพอใจกับชีวิตมากแล้ว และไม่กล้าขอโอกาสอีกต่อไป หากพระพุทธเจ้าเสด็จมาพาข้าพเจ้าไปยังสวรรค์เบื้องบน แล้วตรัสถามว่าข้าพเจ้ามีความเสียดายใดในชีวิตนี้ ข้าพเจ้าจะบอกพระองค์ว่า ข้าพเจ้าน่าจะตายไปตั้งแต่ยังเป็นทารก ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณโลกที่ทำให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ข้าพเจ้าไม่กล้าพูดถึงความเสียดาย แต่ฉันคิดว่าพระพุทธเจ้าคงทรงทราบว่า ตลอดเกือบ100 ปีมานี้ ฉันไม่เคยพูดจาเหลวไหล หรือแม้แต่คิดผิดเลย ฉันผสมผสานความรู้กับการกระทำและอุทิศตนกับพระพุทธศาสนามาโดยตลอด ดังนั้นข้าหวังว่าพระองค์จะทรงระลึกถึงความจริงใจของฉัน และทรงอนุญาตให้ฉันได้พบพระองค์อีกครั้ง แล้วชีวิตของฉันจะสมบูรณ์ จิงชิงถามด้วยความประหลาดใจ คนที่อาจารย์คงหยินพูดถึงคือใคร เธอคือคนเดียวกับฉันหรือเปล่า แม้ว่าคำพูดของจิงชิงจะยังคลุมเครือมาก แต่เขาเชื่อว่าคงอินเข้าใจได้